<laughs> โอ้เดี๋ยว ลืมต้องใส่ถุงมือหน่อยเราจะแกะการ์ดโปเกมอนนะครับ ก็ อันนี้อะไรวะ มันเป็นชุดพิเศษมั้งชุดการ์ดพิเศษ นะฮะของ ซื้อมาจากไหนอ๋อซื้อมาจาก นายอิน นายอินออนไลน์นะฮะซื้อลดราคามา ใส่ถุงมือนิดนึง เพราะว่าการ์ดไอชุดที่แถมแสงนำทางแห่งเซลล่านี่ตัวใบ อะไรอะเปลหามยามราตรีนี่ขายได้ไปละแปดสิบ ผมเพิ่งขายไปสามใบสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะก็เลยเออ ถือว่าการ์ดขาวที่มีราคาอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ก็เลยอันนี้ซื้อมา อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรครับมันก็มีการ์ด promo เป็น เอ อาร์ หนึ่งใบนะ ตัวเซราโอล่านะครับส่วนชุดนี้เป็นการ์ด promo เหมือนกัน แต่เป็นการ์ดขาวธรรมดา เนียวฮะคาโนโฮเกเตอร์แต่ว่ามันมีรูปที่มี ตัว เทรนเนอร์วิ่งมาด้วยกัน แกะยังไงวะเนี่ย ต้องแงะข้างบนนี่หรอ แล้วดึงออกมาป่ะ อย่างนี้ป่ะ มันจะพังไหมเนี่ย หรือว่าแงะข้าง เฮ้ย ยากอะเนี่ย แต่ไม่งั้นมันไอตัวพลาสติกนี่มันจะพังนะ เดี๋ยว จะเอาข้างบนแล้วดึงเหรอมันก็ไม่ได้อีกอะมันต้องเอาไอ้ใบนี้ออกมา ใบแข็งอันนี้ออกมาก่อนอันดับแรก เอออย่างนี้ ดึงรูดเลยเลยไหม หรือว่ามันติดวะ ไม่เป็นไรมั้งก็ค่อยๆแงะออกมาแล้วกันเอาขอบขอบออก อ๋อเขาติดที่นี่ไว้เหรอสกอตเทปโอ้ย มีหน้าดึงไม่ออก ถุงมือจะขาดไหมเนี่ย ข้างล่างก็แปะสกอตเทปไว้อีกก็ป่ะเนี่ย หรือเปล่า นี่น่าจะออกได้แล้วมั้งเออ เออ อ๋อมันมี เดี๋ยวนะ อ๋อเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย กระดาษอะไรวะเนี่ยกระดาษกั้นอ๋อกันเป็นรอยโอ้โห เป็น big card เทลา ปากกอสกับพวกพ้องมี big card ไซส์เดียวกับ big ไอ้นี่เลยโอ้มีมี ติดสกอตเทปไว้ด้วย ก็แพ็คมาค่อนข้างดีนะฮะ ก็จะได้ตัวนี้สิบซอง มาดูว่า ในชุดนี้จะมีอะไรเด็ดหรือเปล่า ตัวนี้ก็คงไม่มีอะไร ข้างอย่างก็จะเป็นบอกว่ามีไปอะไรบ้าง ลุ้นอะไรบ้างอะไรนี้ ทิ้งไปเถอะ มันไม่มีค่าอะไรนะ <laughs> เก็บไปเถอะ เกะกะที่บ้าน อ๋อ นี่เป็นการ์ดห่อมาด้วย สองใบ มา มาดูนี้กันดีกว่า ได้อะไร ที่น่าลุ้นก็คือสิบซองนี้มากกว่า เพื่อจะได้ทองเทิงเลยครับบ้าง แต่ไอ้ที่ขายในเซเว่นนี่ไม่ประสบความสำเร็จไปแล้วผมเลิกซื้อไปเลย ไอ้คนบอกได้การ์ดอะไรแบบขาวล้วนโอ้แทบช็อก อย่างเซ็ง เอาขาวล้วนครับซีดรา เกียร์ ฟุกุชิโร่ ทาโร่ เอเล็กทิเบิล โอ้โห มาเปิดได้ขาวล้วนเลย มันจะไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอ หลายร้อยอยู่นะเนี่ย สี่ร้อยกว่าบาท พาปิมอจิ อิมานิ เปอร์เซียน ไหใต้ คารามาเนโล โอ้โห ขาวล้วน คนละสี คนละธาตุ อะไร วิบวับหน่อยไหม เออ ต้องมาบ้างดีวะ กูเรกกรู โคกุลิน นิวล่า โพรงถ้ำใหญ่ซีโร่ และ คัดอาร์อาร์ พามอต ไอ้มัตนัตเซลเนาะ ไม่ใช่พามอตจิ ไอ้นัตเซล อาร์ อาร์ หนึ่งใบ แม้ อาร์ อาร์ ขอเป็นนกได้ไหม คิจิคิกิสึอะไรสักอย่างเนี่ยจะแพงหน่อย ใบละสองร้อยได้ ได้มาใบหนึ่งเนาะ โอ้ แต่สองรุ่นนี้มันเหนียวเหนียว อือหือ อือหือ ฉีกไม่ออกเลยฮะ โอ้โห ดูดิ ดูความเหนียวของเขา สุดจะเหนียว ตัดดีกว่า ไม่ไหว เหนียวเกิน ความเหนียวถึงขีดสุด โอ้โห เออ ใช้คัตเตอร์ช่วยกรีดนิดนึง ถือว่าจะเป็นของดีถึงกรีดยาก ขาว มีโคกุมะ เฮลกา คิวะวา สลีปเปอร์นะ เทคนิคลับของอันสุ โอ้ มา ผมเพิ่งได้ อาร์ ใบเดียว อะไรกันเนี่ย เดี๋ยววันจันทร์น่าจะได้การ์ดจากญี่ปุ่นนะครับ ฝาก น้องซื้อมาให้ คามิชู คามุคามิ วูลู เดนทูรา อ่า อาหรือเปล่า อืม เอส อาร์ ป่ะเนี่ย เอส อาร์ เว้ย เอ้า อาคามัตสึ เอส อาร์ เอาเลย เอส อาร์ หนึ่งใบนะฮะ จากชุดนี้ เออเว้ย ก็ดี แต่ว่ามันเป็นตัวไม่ดังละสิ ได้ตัวเทรนเนอร์มาอีกคน แต่ก็ถือว่าดีนะ คุ้มนะ ซื้อชุดอย่างเงี้ยได้ เอส อาร์ เนี่ย เพราะว่าราคามันถูก คิวะวา คามิชู คามุคามิ มาวิป อีเวลทอล คิจิคิกิสึ เออ เฮ้ย เราไม่ได้เปลหามเลยเว้ย เปลหามยามราตรี อ่ะ ได้วิบวับมาอีกใบ วูลู มันซ้ำมันยังวะ โบรรอน โปรโดกา ยาโดคิง อืม การ์ด อ่า ศิลาเหล็ก <coughs> เป็นโปเกมอนจากอนาคต โอ้โหเหล็ก ฟ้าขนองคลั่ง ขาว อาสนัน คาจิชู ซามาโยรุ ก้อนแรงดึงดูด โห ไม่ได้เปลหามเลยเว้ย วาตะชิราเกกะ ไม่ได้เปลหามเนี่ย ขอเปลสักใบได้ไหม ได้ เอส อาร์ โอ้ ซูแบท โซโด โซโด โมคุโร โทเกะเดมารุ การ์ด อาร์ อาร์ อีกใบ เฮ้ย พามดจิซ้ำ โอ้โห แสดงว่ามันยำมาแล้ว เพราะปกติใน ในเซตไม่น่าจะให้ ให้ใบ อาร์ อาร์ ซ้ำนั่นเองนะ ถึงเป็นกล่องก็จะไม่ซ้ำนะ โอ้ นี่แสดงว่าเป็นยำแท้ บูมิ บูเนโตะ กัดแสงนี่ว่ะ มาโฮมิน คัตโรตอม คิวเรมนี่มีคน นิมเฟียนะฮะ โอ้ เอาจบ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันจะสิบนาทีแล้ว สรุปเราได้ตัวนี้นะฮะ เป็นการ์ด เอส อาร์ จากชุด พิเศษนะครับสำหรับนักสะสมโดยเฉพาะ เดี๋ยวมีอีกชุดนึงมีมีสมุด ชุดนี้ญี่ปุ่นก็ไม่มีขายนะมัน เพราะว่าของเราเอาสองชุดของญี่ปุ่นมายำรวมกัน อันนี้ผมผมไม่ซื้ออะไรมา เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยว วันจันทร์ได้การ์ดมาแล้วเดี๋ยว ถ่ายคลิปแล้วจะได้แจ้งว่า เอาอะไรมาจากญี่ปุ่นบ้างนะฮะ น่าจะเป็นชุดที่ไม่มีขายในเมืองไทยนะ ถ้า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 ผมไม่พลาดนะ เห็นมันข้ามไปเลยเพราะว่าของไทยจะออกก็เป็นไอ้ตัวชุดไอ้ปิกาจูเลยไอ้ไฟฟ้า แต่ชุดนี้มันเหมือนข้ามไปชุดต้นมะพร้าวไอ้ เออ เดี๋ยวค่อยๆมาแกะดูกัน ว่ามีอะไรเด็ดบ้าง โอเค ตามนี้อันนี้เราได้ เอส อาร์ มานะ เฉย โอเคครับผม